ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซูเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปที่ <laughs> จำชื่อคลิปไม่ได้เออเดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บนึงนะพอดีว่า mark ไว้อยู่ห้าอันดับผลแนะนำที่สายดาบชอบใช้เออนะก็คือสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อแปดอันดับผลไม่ใช่ห้าอันดับเออแปดอันดับเดี๋ยวแก้แป๊บนึงนะครับแปดอันดับผลแนะนำที่สายดาบชอบใช้นะครับผมนะบางคนก็แบบเฮ้ยพี่ไม่เตรียมอะไรมาก่อนใช่ครับพี่ไม่เตรียมอะไรอยู่แล้วนะครับผมนะก็คือจดไว้ก็คือจดไว้เลยนะก็บอกกันแบบตรงๆเลยนะฮะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่โหไม่ professional เลยนะครับผม professional ก็ต้องเริ่มจากจุดๆนี้แหละครับผมนะมีการหลงมีการลืมกันบ้างนะครับผมนะธรรมดานะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเป็นความคิดส่วนตัวของพี่ล้วนๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ผลทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยนะครับผมมีทั้งหมดกี่ผลนะน่าจะสามสิบกว่าผลเลยนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะฮะผลทั้งหมดในเกมเนี่ยสามารถเล่นเป็นสายดาบได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลมังกรผลโมจิผลทรายผลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเป็นสายดาบได้ทั้งหมดนะครับส่วนมากผลที่เขามาใช้กันเนี่ยนะครับจะเป็นผลที่มีการ stun เอยนะครับผมหยุดศัตรูได้นะครับแล้วก็จับศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะส่วนมากเขาจะมาใช้เป็นสายดาบอะไรประมาณนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมพี่เลือกมาแค่แปดผลนะครับผลไหนที่ไม่ได้ถูกเลือกมาอย่าน้อยใจไปนะครับผมนะก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่แปดกันก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นผลอะไรนั้นนะครับที่เหมาะกับการเล่นสายดาบนะครับแล้วก็คนที่เล่นสายดาบเนี่ยชอบใช้กันมากๆเลยนะครับอันดับที่แปดนะครับผมนั่นก็คือผลรีไวนะครับหรือว่าผลบลูคหรือว่าผลชุบชีวิตแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมผลนี้นะครับผมมักมีคนเอาไปเล่นสายดาบซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามีการ stun ได้นะครับผมถึงแม้จะเป็นการ stun ที่แบบใช้ยากก็ตามนะครับผมนะแถมยังมีการแบบมีสองชีวิตด้วยนะครับผมนะก็เหมาะกับการเล่นสายดาบพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับแทบไม่มีคนใช้เลยนะครับผมแต่ว่าเอาไปเล่นได้นะครับผมก็เลยอยู่ในอันดับ ดี นะครับผมนะสำหรับผลรีไวนั่นเองนะครับผมอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่เจ็ดนะครับผมนั่นก็คือผลบากี้นั่นเองนะครับผมผลบากี้เนี่ยนะครับผมเหมาะกับการเล่นสายดาบตรงไหนเหรอก็มันไม่มี stun ใช่ครับมันไม่มี stun แต่อย่าลืมนะครับว่าเป็นผลเดียวในเกมนะครับผมนะที่สามารถหลบ skill ของดาบได้นะครับผมก็คือว่าดาบไม่สามารถทำอะไรคนที่ใช้ผลอันนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าบอสตีเข้าวะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบอสตีผลบากี้เข้าหรือเปล่าน่าจะเข้านะเพราะว่ามันเป็นบอสใช่ไหมเออนะน่าจะมีเข้าบ้างแหละเออประมาณนี้นะครับที่จริงเนี่ยผลบากี้เนี่ยไม่ควรเอามาจัดอันดับในการ
จะอันดับผลอะไรแบบนี้หรอกนะครับผมนะแต่ว่าด้วยความที่มันเกรียนนะครับผมนะก็คือว่าศัตรูไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับถ้าศัตรูเล่นสายดาบอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยติดอันดับไปแบบงงๆนะครับผมนะพี่ก็เลยเอามาอยู่ในอันดับที่เจ็ดนั่นเองนะครับนะมันก็เลยติดอันดับแบบงงๆนะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับ D ไปละกันนะครับผมนะอยู่กับบุ๊กไปเลยนะครับสำหรับผลนี้นะฮะอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่หกนะครับผมผลสั่นของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่เหมาะกับการเล่นสายผลมากกว่าสายดาบนะครับผมแต่ว่าเล่นสายดาบก็เล่นได้นะครับผมแรงด้วยนะครับผมนะ combo one shot ยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ skill นี้นะครับแล้วก็เป็น skill ที่อลังการนะครับผมนะใส่ skill ทีเดียวคือหน้าสั่นทั้งจออะไรประมาณนี้นะครับบอกว่าโคตรสุดนะครับผมผลนี้นะฮะก็คนนิยมใช้กันอยู่นะครับก็เห็นบ้างปะปลายนะครับผมนะก็นานๆจะเห็นทีนะครับผมนะสำหรับผลนี้นะครับอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่ห้านะครับผมเป็นผลที่คนนิยมใช้พอสมควรเลยนะครับผมนะเป็นผลที่ไม่ค่อยเอามา PvP ทักเท่าไหร่นะครับแต่เน้นไปทางด้านของการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะครับผมหรือฟาร์มเวลนะครับหรือ PvP นะครับผลนี้ก็ตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายผลสายดาบสายอะไรก็แล้วแต่โหดอยู่เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือผลพาร์นั่นเองนะครับอยู่ในระดับของ B ไปเลยนะครับผมโหดมากๆนะครับผมผลนี้นะครับแต่น้อยคนที่จะเอามา PvP นะครับแต่ก็เป็นผลที่คนนิยมใช้เล่นสายดาบมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการที่แบบโคตรดีอ่ะในการฟาร์มนะครับนอกจากจะใช้หมัดฟาร์มแล้วเนี่ยนะครับใช้ดาบฟาร์มโคตรดีเลยนะผลพานะถามว่าทำไมผลนี้ถึงติดอันดับเนี่ยนะครับเพราะว่าผลนี้ถึงแม้มันจะไม่ค่อยมา PvP ก็จริงนะครับแต่คนนิยมใช้ไงใช้เยอะใช้บ่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมมาเห็นคนใช้บ่อยนะบางคนก็เล่นสายดาบบางคนก็เล่นสายหมัดบางคนก็เล่นสายผลนะครับผมสำหรับผลพระนะฮะแต่พอพูดถึงผลพระเนี่ยนะครับพี่ก็เริ่มไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับขอระบายเกี่ยวกับผลพระสักหน่อยนะครับผมถ้าใครมีความรู้สึกเดียวกับพี่เลยนะฮะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับก็คือแบบผลพระเนี่ยใครรู้สึกว่ามันโกงโคตรโกงบ้างนะครับผมนะไม่ว่ามันจะเป็นการกินผลสามารถกินผลซ้ำกันได้นะครับผมนะสามผลด้วยกันนะสี่ผลก็ยังมีแล้วนะครับผมนะก็คือแบบกินผลพระแล้วก็กินผลเพชรแล้วก็กินผลบากี้บ้างกินผลไฟนู่นนี่คือกินแบบสารพัดกินนะนะครับผมนะรวมถึงบักบินได้นะครับผมนะพูดแล้วน้อยใจผลอื่นผลอื่นเขายังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าจงใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่านี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะต้องไปปรึกษากับ จี เอ็ม แล้วล่ะนะฝากถึงหน่อยละกันนะครับผมนะใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยแชร์ไปถึง จี เอ็ม หน่อยนะครับว่าเฮ้ยผลพระเนี่ยมันโกงเกินไปหรือเปล่านะครับผมนะการที่เราจะล่าค่าหัวพระเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปนะครับผมนะพอพอพอผมไม่พูดแล้วเรื่องของพระเนี่ยพอพอพอผมพูดแล้วผมหัวร้อนว่ะโอเคผมไปอันดับต่อไปดีกว่านะไม่อยากจะบ่นเยอะนะผมเดี๋ยวคนดูด่านะครับผมโอเคผมเดี๋ยวไปต่ออันดับที่สี่กันนะครับผมนั่นก็คือผลประตูนะครับผมนะผลประตูเนี่ยเหมาะกับการเล่นสายดาบมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นผลที่มันไม่มี stun แต่ว่ามันก็เกรียนนะครับผมนะวับไปวับมาโผล่นู่นโผล่นี่นะครับบางทีหลอกศัตรูให้ไปตกลาวาตายก็มีนะครับผลเนี้ยนะครับผมสายดาบเขาชอบใช้กันนะครับผมนะบอกเลยว่าเห็นบ่อยๆกันแน่นอนนะครับผมสำหรับผลนี้นะครับส่วนมากก็เอาไว้ล่าค่าหัวนะครับแล้วก็เอาไปแกล้งคนอื่นนะครับใครยืน เอ เอฟ เค นะครับผมก็ไปเปิดประตูใส่หน้าแล้วก็พาไปตกลาวาตายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เกรียนดีนะครับผมสำหรับผลนี้นะครับต่อไปนะครับผมอันดับที่ สามนะครับผมเป็นผลที่ใครๆเขาก็มักจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสายผลสายปืนสายดาบนะครับผมผลนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับมี skill stun ถึง สองสาม skill เลยนะครับผมนั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะอยู่ในระดับของ A เลยละกันนะครับผมความโหดนะฮะก็เป็นผลที่ใครหลายๆคนชอบใช้นะครับผมเข้าเซิร์ฟไหนก็ต้องเจอผลน้ำแข็งนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเป็นผลที่นิยมใช้มากๆนะครับผมนะผลนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับใครที่กำลังหัดเล่นนะครับผมสายดาบหรือสายปืนสายผลเนี่ยผลน้ำแข็งนี่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมลากค่าหัวโคตรดีนะครับแถมต่อสู้ในน้ำเนี่ยโคตรจะแบบได้เปรียบมากๆนะครับผมนะผลนี้ก็คือแบบจับแช่น้ำกดน้ำโอ้โหโคตรมันนะครับผมนะผลนี้สนุกมากนะครับลองไปใช้กันได้นะครับผมนะต่อไปอันดับที่สองของเรานะครับผมผลนี้นะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นผลที่โกงอีกเหมือนกันบอกแล้วค่อนข้างว่าโกงเลยจริงๆทีเดียวนะครับผมนะนั่นก็คือผลทรายนะครับผมนะแต่ว่ายังโกงไม่สุดนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับของ A นะครับผมนะผลทรายเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นผลที่โคตรโกงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจับได้เนี่ยเท่ากับตายเลยนะครับผลนี้นะครับผมไม่ต้องพึ่งความแรงของ skill นะครับหรือไม่ต้องพึ่งความแรงของดาบนะครับผมแค่เราจับโดนเนี่ยก็คือเท่ากับตายแล้วนะครับผมนะแล้วก็ใส่ skill ให้โดนก็พอแล้วนะฮะก็คือแบบ step ต้องดีนิดนึงนะครับผมนะผลนี้นะครับผมไม่ต้องเน้นเก่งนะครับผมเน้นความแม่นอย่างเดียวนะครับผมคุณจับโดนปุ๊บคือตายจับโดนคือตายแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเล่นสายดาบสายผลสายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมโคตรแรงนะครับผมผลนี้คือแบบโกงมากๆต้องลองไปใช้ดูนะครับหรือว่าใครเจอผลนี้ฆ่าตายด้วยผลนี้นะครับผมนะคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมนะต่อไปนะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับผมถ้าพูดถึงสายดาบต้องนึกถึงผลนี้เลยนะครับผมผลมืดนั่นเองนะครับหรือว่าผลหนวดดำนั่นเองนะครับผมนะก็อยู่อันดับ S ไปเลยนะครับผมระดับความโหดระดับ S เลยนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นผลที่ใครหลายๆคนก็ใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าหัวอยู่ที่ประมาณล้านสองล้านก็ฝึกใช้กันแล้วนะก็คือแบบค่าหัว สองจุดห้า นะครับผมค่าหัว ห้า ล้าน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบห้า ล้านก็ยังมีคนใช้นะครับผมนะก็คือแบบเป็นผลที่อยู่ได้ทุกระดับชนชั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกากเป็นเก่งเป็นโคตรเก่งนะครับผมนะใช้กันทุกระดับนะครับผมนะเป็นผลที่ฝึกใช้ก็ได้นะครับผมหรือว่ากำลังแบบใช้แบบโคตรเซียนเขาก็ใช้กันนะครับเป็นผลที่ basic ของการเล่นสายดาบที่สุดแล้วนะครับผลมืดเนี่ยนะครับผมถ้าเอาไปเล่นสายผลเนี่ยนะครับผมความโหดก็จะลดลงไปครึ่งนึงเลยนะครับผมแต่เอามาเล่นสายดาบเนี่ยโคตร perfect นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเป็นเนี่ยจะพิ้วแล้วก็จะแรงมากๆนะครับผมนะผลนี้นะครับมี skill จับตั้งหลาย skill นะโหดมากนะครับผมนะสำหรับสายดาบผลนี้นะครับแล้วก็เป็นผลที่นิยมใช้นะครับผมเข้าเซิร์ฟไหนต้องเจอเซิร์ฟนั้นเลยนะครับผมนะอย่างน้อยคือแบบอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนสองคนสามคนนะนะอาจจะเกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับผมในการใช้ผลมืดในการล่าค่าหัวหรืออาจจะใช้ในการฟาร์มนะครับผมนะเจอได้ตั้งแต่โลกหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับผมนะเจอได้ทุกโลกนะครับผมนะคือเข้าเซิร์ฟไหนก็ต้องเจอนะเพราะว่านิยมใช้มากๆนะครับผมเป็นผลที่คนที่ชอบใช้ที่สุดแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับแปดอันดับผลที่คนคนอะไรวะเดี๋ยวลืมอีกแล้วนะฮะก็คือเดี๋ยวขออนุญาตดูนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับแปดอันดับผลที่แนะนำสายดาบชอบใช้ทุยเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับผลแนะนำที่สายดาบชอบใช้นะครับผมนะเออต้องพูดอย่างนี้นะครับผมนะถูกใจใครบ้างครับผมถ้าไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับผมนะสำหรับผลไหนที่ไม่ได้เอามาจัดอันดับนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยผลมันสามารถเล่นได้ทุกสายอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นสายปืนสายผลสายอะไรก็แล้วแต่นะทุกผลในเกมนี้นะครับผมสามารถเล่นสายดาบได้หมดเลยนะครับแต่ที่พี่ยกมาแปดอันดับเนี่ยก็คือแบบคือเป็นผลที่คนนิยมใช้ มากๆนะครับผมเข้าเซิร์ฟไหนก็ต้องเจอเซิร์ฟนั้นเลยนะครับสำหรับสายดาบนะครับผมนะฮะเอาละครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ